สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับพบกันเช่นเคยครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ครับผม Isuzu Hi-Lander นะ ปี 2021 นะครับคันนี้รถออกไม่กี่เดือนแต่มาถึงมือสามเหลี่ยมออโต้แล้วนะลูกค้าครับ เดี๋ยวเรามาชมรถกันนะ ผมบอกแล้วว่าคันนี้ราคาป้ายแดง 700,000 กว่าบาท แต่คันนี้ถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนนะครับโอ้โหลูกค้ารถไม่กี่เดือนนะ ลูกค้าคุ้มค่ามาก แต่อยากให้ดูรถก่อนนะ เป็นไงบ้างครับผมมาเลยนะ คันนี้ครับ Isuzu Hi-Lander นะครับผมวันนี้ตัว 1.9 LDA นะคันนี้ผมบอกแล้วว่าคันนี้นะ กระจังหน้าบอกว่าคือเป็นตัวโฉมลักษณ์ของ Isuzu อยู่แล้วนะ เป็นตัวพรีเมียมอยู่แล้วคือมีโครเมียมครับ Isuzu นะโครเมียมเลย กระจังหน้าโครเมียมนะ ตาไฟเป็นตาไฟของ Daytime Running Light นะครับตอนกลางวันนะ ตอนกลางคืนจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกข้างล่างนะ ชุดแต่งสเกิร์ตไม่มีนะ สภาพเดิมๆตัวยกสูงคันนี้นะครับ ตัวแม็กนะ ตัวแม็กจะเป็นแม็กเดิมๆนะจากโรงงานคือแม็กเน้นความเดิมๆของ Isuzu คันนี้นะ ยางขอบ 17 นะคันนี้ยางขอบ 17 นะ เห็นไหมครับแม็กเดิมๆ Isuzu เลยจะมีโลโก้ Isuzu ข้างบนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนนะ ก่อนเลยนะ เห็นไหมครับ Hi-Lander จะมีสัญลักษณ์คือ Hi-Lander นะครับ เป็นตัวโครเมียมนะ โครเมียมกันเลยทีเดียวนะ มาดูกันหน่อยครับ ห้องเครื่องอันนี้นะ ผมบอกเลยว่าสภาพแบบเป็นไงบ้างครับ โอ้โห มีสปริงเหมือนกันนะครับ มีสปริงคู่ข้างเลย ตอนนี้ Isuzu คือจะมีสปริงคู่ข้างเลย คือเปิดมาปุ๊บเนี่ย คือโช้คอัพสปริงนะ สภาพห้องเครื่องเดิมทุกอย่างเลยนะ เครื่อง 1.9 150 แรงม้านะคันนี้นะครับผม สภาพห้องเครื่องเดิมๆเลยคันนี้นะครับ สภาพแบบว่าบอกได้เลยว่าไม่มีตำหนิเลยนะ พอรถเหมือนป้ายแดงเป๊ะเลยคันนี้นะครับ นี่เลยนะครับตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะตัวโช้คอัพนะครับน็อตไม่มีขยับนะ สภาพน็อตเดิมๆทุกอย่างนะ ตัวอาร์ตทุกอย่างไม่มีขยับเลยทำสีไม่เคยเก็บเลยนะครับ นี่คือสภาพรถคันนี้นะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันหน่อยครับว่าภายในบ้างครับผมมาเลยครับ ตอนนี้แบงก์ก็อยู่กับภายในของ Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับ เห็นไหมครับการโทนเบาะเขานะ จะเป็นเบาะผ้านะครับ จะเป็นโทนดำหมดเลยนะดำตัดขาวนะครับเป็นแอร์แบ็กคู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นนะครับโทนสีเทานะ เป็นโทนสีเทานะครับคันนี้นะสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะเป็นไงบ้างนะ สตาร์ทเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะ ดูไมล์กันหน่อย ไมล์เพียง 8,681 กิโลปี 2021 นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หน้าจอสัมผัสได้นะ เห็นไหมหน้าจอสัมผัสได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับคันนี้นะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคันนี้นะครับ ปกติเลยนะครับ มีกล้องมองหลังเลยมองอะไร multifunction นะ สามารถรับสายวางสายได้ครับแหมเพิ่มเสียงนี้ได้เลยเห็นไหมเพิ่มเสียงจากพวงมาลัยได้เลยคันนี้นะ มีแอร์แบ็กคู่นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเปิด cab ได้ด้วยนะคันนี้ เปิด cab ลูกค้าดูหน่อย นะครับ สภาพคือเน้นลักษณะคือตัวรถจะเป็นโครเมียมเป็นหลักนะครับ นี่ครับ เปิด cab ได้ด้วยครับอันนี้นะครับ นั่งได้สะดวกสบายเป็นตัวยกสูงนะเดี๋ยวดูไปดูภายหลังหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะ สวยจริงๆครับพี่ไมล์ 8,000 โลนะ สภาพเยี่ยมเลยนะ มีที่เก็บแว่นตาด้วยนะคันนี้นะครับ โอเคครับดูข้างหลังกันหน่อยครับผมด้านหลังของ isuzu คันนี้นะ เห็นชัดเจนครับว่ากระบะไรเนอร์เป็นแบรนด์ของ isuzu โคยูฮะนะนี่เป็นแบรนด์ isuzu โคยูฮะเลยนะกระบะไรเนอร์คันนี้นะโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับผมคันนี้ ดูตาไฟกันเขาหน่อยตาไฟเขาตาไฟเหมือนสไตล์คือ LED ของสีแดงเลยเห็นไหม ไฟ LED สีแดงในคันนี้นะเป็นตาไฟโฉมใหม่ของ isuzu นะมีกล้องมองหลังเป็นโครเมียมนะครับกล้องมองหลังโครเมียมนะ มีกันชนท้ายด้วยนะกันชนท้ายคือเวลาเราเหยียบขึ้นรถได้สะดวกสบายเพราะตัวยกสูงนะครับเป็น DDI คันนี้นะครับดูกระบะไรเนอร์หน่อยความเอี่ยมของสวยเขาเป็นสปริงนะลูกค้าครับเห็นไหมครับ เป็นสปริงนะ เห็นไหมครับเป็นสปริงโช้คครับสปริงให้เลยทีเดียวนะคันนี้ปกติเราลงปุ๊บก็ตุ่มเลยเนาะแต่คันนี้คือแบบเป็นสปริงขึ้นเลยเห็นไหมครับเป็นสปริงให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่ครับมาฟังโปรโมชั่นนะว่าคันนี้จะโปรโมชั่นเป็นไงบ้างครับมาครับพี่มาได้เลยครับ สำหรับคันนี้ครับลูกค้าครับ Isuzu D-Max 1.9 LDA ปี 2021 นะป้ายแดงราคาขาย 700,000 กว่าบาทแต่วันนี้ครับโปรโมชั่นนะก่อนสิ้นเดือนนี้ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับใครมีต้นด่างมาแลกดาวด่างแลกดาวครับแลก 10,000 แลก 100,000 นะเหลือราคาเพียงแค่ 599,000 บาทนะโอ้โหคุ้มค่าไหมลูกค้าครับด่างแลกดาวนะเอาด่างมาแลกดาวป้ายแดงต้องดาวเป็นแสนแต่คันนี้ไม่ต้องดาวปี 11 ขอแค่มีต้นด่างมาแลกดาวจอง 10,000 แลก 100,000 เหลือเพียงแค่ 599,000 บาทครับนี่คือครับใครสนใจคันนี้นะผมบอกว่าติดต่อผมที่เบอร์ 094-526-0324 ครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้หรือ Add to Car นะ 2CAR นะครับพีเลข2นะครับผมนี่ครับ isuzu นะครับปี 2021 นะครับตัวยกสูงคันนี้นะครับเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ